การสู้รบนำไปสู่ความสูญเสียทั้งสองฝ่าย ซึ่งฝ่ายไทยสูญเสียทั้งทหารและพลเรือนนะคะ ล่าสุดได้นำร่างของทหารที่บรรจุอยู่ในหน่วยจู่โจมสงครามพิเศษค่ะ ที่สละชีพเสียชีวิตระหว่างการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ร่างทหารถูกเคลื่อนย้ายไปประกอบพิธีทางศาสนา และพิธีพระราชทานเพลิงศพที่บ้านเกิดจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ บริเวณสนามหญ้าศาลายงใจยุทธภายในพลรบพิเศษที่หนึ่งค่ายเอราวัณตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจัดพิธีรับศพสิบเอกจิรายุส อินทุมานทหารหน่วยจู่โจมสงครามพิเศษกองพันจู่โจม เสียชีวิตระหว่างการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยพลตรีเดชาศรีมงคลรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษซึ่งเป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและครอบครัวเข้าร่วมพิธีซึ่งจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ โดยร่างของสิบเอกจิรายุสเคลื่อนย้ายด้วยอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ของศูนย์การบินทหารบกบินจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า จังหวัดสุรินทร์มายังจังหวัดลพบุรี หลังจากนั้นเคลื่อนย้ายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นบ้านเกิด ระหว่างทางมีประชาชนมายืนรอบริเวณริมถนนรวมถือธงชาติไทยเพื่อร่วมแสดงความไว้อาลัยค่ะ
ส่วนที่วัดโพเขาผอก ตำบลบางมัน อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ ที่นั่นเป็นสถานที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ มีการจัดเตรียมความพร้อมของสถานที่ กำหนดสวดพระอภิธรรมนั้นกำหนดเอาไว้ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมค่ะ และพิธีพระราชทานเพลิงศพจะมีขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ภรรยาของสิบเอกจิรายุสบอกว่าสามีได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ชายแดนตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนมีกำหนดกลับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ทราบข่าวสามีเสียชีวิตช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ทางครอบครัวเป็นห่วงลูกสาววัย สิบ ขวบ และสิบเอกดนุพงศ์อินทุมาน พี่ชายอีกคนหนึ่งที่ยังปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านหน้าชายแดน สำหรับสิบเอกจิรายุสนั้นเป็นนักเรียนในสิบทหารบกเหล่าทหารช่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นชุดจู่โจม หมวดจู่โจม กองร้อยจู่โจม กองพันจู่โจม และจากนั้นก็ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ จากการรุกรานของประเทศกัมพูชา ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ